ัดน,นี้วันที่สามเป็นวันที่หนึ่งที่ข้าพเจ้านางสาวทิวาพรนาดีขอถวายเสียงสวดสาธยายพ้าสูตรพระปริตนได้มูลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาได้อาจารยบูชาเด็กครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจิตจ่อในอัคคะาพยัชนะในบทสดอย่างตอนนง่อเนื่งด้วยเทิน หนึ่งสมันตาจักกวาเรสุอัตาคันฉันตุเทวตาศัทธรรมมังมุนิราชาสาสุนันตุสักข้าโมกขาทางสักเคกาเมจารปเปคิริสิขาราตาเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตา루วานาคาหาเนฆาหาวัตถุมาหิเขเตพุม,มาจายันตุเทวาชาราถาระวิสามียักขา คันทับพ,พนาคา่ตินท,ทันตาสันติเกยังมุนิวารัฐว่าจานางสาธาโวเมสุนันตุธรรม,มาสาวนาการวยัมพันตาธมมาาาารรม,าม,มาสาวนาการวยัมพันตาธรรมสาวนาการวยัมพันตาสองอิมินาสกาเรนาะพูดทางอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนาะม,มังอภิปูชยามา อิมีนาสกาเรนาสร้างคังอภิปูชยามาสามอารหังสัมมาสัมพุทโธพระกว่าผู้ตังภาควานตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระกวาตาธโมทาม,มังนัมสาซามิสุปฏิปานโนพระกวโตสาวากสร้างโคสร้างคังนามานิ สีน้โมตัสสะปะคะวะตัวระหัโตสัมมาสัมพุทธสสะน้โมตัสสะปะคะวะตัวระหัโตสัมมาสัมพุทธสสะน้โมตัสสะปะคะวะตัวระหัโตสัมมาสัมพุทธสสะห้าพุทธังสรณัง ปชามีทำมังสรรนังกจามีสร้างครั้งสาะนังกจามิทูติยมปีพูดทั้งสระนังกจามิทูติยมปีทำมังสรรนังกจามิทูตียมปีสร้างครั้งสรรนังกจามิตาติยมปีพูดทั้งสระนังกจามิตาตียมปีทำมังสรรนังกจามิตาติยมปีสร้างครั้งสรรนังกจามิหกนาติเมสรรนังอันยังพูดโธเมสรรนังว่ารังเอเตนะสจจ วัดเจนาสุติเมหนตุสัพพธานาติมีสรนังอันยังธรรมโมมีสรนังวารังเอเตนาสัจวัตเชนาสุติเมหนตุสัพพธานาติมีสรนังอันยังสร้างคฆมีสรนังวารังเอเตนาสัจวัตเชนาสุติเมหนตุสัพพธาเจ็ด ติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุคตโรกาวิทูอนุตรโรปุริสาธรรมะสารติสัตธาเทวมนุษสานางพุทโธภควาติแปดสวากขาโตภควตาธรรมโอสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสิโกโอปานายโกปจ,จตังเวทิตะโพวิยูหิตี สุปฏิปาโนภะควโตสาวกสังโฆชุปฏิปาโนภะควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปาโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปาโนภะควโตสาวกสังโฆญาทิทังจัตตาริปุริสะยุคานิอัตถาปุริปุขาราเอสะภะควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชริการณนโยอนุตตะ รังปุญญาเขตตังโลกสสาติสิบยาธีนาปูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตาริเขสเพวาภูตาสุมานาภาวันตุอ,อทโธปีสก,กัจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามีถาสพเพเพมตตังกโรถามานุสิยาปชายาทิวาจารัรโตจ หารันติเยภ้าริงตัสมาหิเนราคาทาอปามาตายัางกิจจีวิตตังอิทาวาหุรังวาสักสเคสุวายัางราตนานังปานีปานีตังนา,นาโมสมังอาทิตตถาคัมเตนะอิธรรมปีพุทเทราตานังปะนีตังเอเตนะสัจนะ สุวัตทีหนตุขายังวิราคังอามาตังปานีตังยทัตมาคาสก,กายามุนีสัมมาหิโตนาเตนาธรรมเมนะสมาธิกินจิอิธรรมปีธรรมเมรัตนาปานิตังเอเตนาสัจเจนะสุวัตทีหนตุยัมพุทธเศธโปาิวันนาอีสุจริงสมาธิมานันตะริกัน ยามานุสมาธินาเตนสะสโมนาวิชติอีธรรมปีธรรมมราตานังปานิตังเอเตนะสนัจเจนะสุวติโหตุยปุครา,าอาัตาสตังปัปสสทถาจาตาัตตาริเอตานิยุคคานิโห,หติ เททากิเนยยาสุขตาสาสาวกาเอเตสุทินานีมหาพระราณิอิทัมปีสังเคระตานังปณีตังเอเตนาสาัสเจนาสุวัตติโหนตุเยสุปายุตามหานะสาทัพเหนะนิกามิโนโคตามาสาสนามหิเตปฏิปตาอามาตังวิคย วิใครหารัธามุทินิพิตุงผลชมานาอิธรรมปีสังเคราตนางปะมีตังเอเตนาสัจเจนาสุวัตถิโหตุญาถินทักทีโรปะถาวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกรรมปิโยตัทูปะมังสัปุริสังวะทามิยูอริยสัจจานิอเวจ่าปัสติอิธรรมปีสัง เรัตานังปานีตังเอเตนาสจเจนาสุวัตติโหนตุเยอริยาสาจานิวิภาวายันติคัมพีรับปัญเยนะสุเทศิตานิกินจาปีเตโหนติผู้สับป,ปะมัตตานาเตผ้าวางอัธามะมาที่ยันติอิทรมปีสังเครัตานังปานีตังเอเตนาสจเจนาสุวัตติโหนตุ หาวสะ,ะสะท่าสะนาสัมปาธายะตายสุธรรมมาชหิตาภาวันติสกายาทิฏฐิวิจิกิตสิตันจะาศิรพัตังวาปิยทะทัตติกินจิจตูหาปาเยหิจวิตป,ปามุโตจะาจาทิฐานานิอภะ อภัพโพกาตุงอิธรมปีสังเคราตนานังปานิตังเอเตนาสจเจน่าสุวัติโหนตุกินจาปีโสกม,มังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุธาเจตาสาวาอาภัพโพโสตาสาะปฏิชะทายะอภัพพตาทิฏฐาปัทสสะพุตตาอิธรมปีสัง สังเครัตะนังปานีตังเอเตนาสาตัตเจนาสุวัติโหตุว่านาปากุมเพยาถาพุทธิต,ตัดเคคิมหาหน้ามาเปามสป่ทมาสัมิงคิมเหตถูปะะมังธรรมมาว่ารังอเทสยัยนิพานาคามิงปาร,รัม มังหิตายะอิธรรมปีพุทธเถรตาตานังปานีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุวโรวะรัญโูวะวาราโทวะราหาโรอ,อนุตตโรธรรมะวารางอาเทสัยอิธรรมปีพุทธเถรัตนานังปานีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุภีนางปุรานังนาวังนาถิสัมภาวังวีรัตตจิตายาติเก ภาวะสมิงติเตขีนาพีชาอาวิรุธหิติชันทานิพันติทีระยาถายามปทิโปอิทัมปีสังเคราตนางปณีตังเอเตนาสาเจนาสุวติหนตุยาธีนาปูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตาลิกเตขตถาคตังเทวามนุษาสาปูชิตังพุทธังนะมาสามา สุวัตถีโหนตุยาติยาติท้าปูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคาตังเทวมนุสสะปปูชิตังธรรมังนัมัสสามะสุวัตถีโหนตุยาตินัปูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคาตังเทวมนุสสะปูชิตังสักขัง นามาสามาสุวัติโหตุ 18. สิบเอ็ดสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปาวัชิตโตสัพพะเวรามาติกันโตนิพุตโตจตุวังภาวะสัพพีติโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภาวันภาวัตวันตารโยสุขีทีคายยโกภาวะอภิวาทตานาสีส ริสะนิจังวุธาปจายาโนจันตาโรโอธรรมมาวัฒติอายุวันโนสุขังพลัง12เอวัมมีสุตังเอกังสมัยยังพระขวา่าขายายังวิหารติขายาสีเสสิทธิพิกุสหเสนะตันตาราโกพระขวา่พขวาพิกุอามันเตสีสัพ ทางพิขเวอาทิตังกินจับพิขเวสัพเพอาธิตะจักขุงพิขเวอาทิตังรูปรูปปาอาธิตจาจักขูวิทยานางอาธิตังจักขูสัมผัสโสอาธิโตยามปีทางจักขูสัมผัสสป,ปัจจยาอุปาชาติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอุทุกขามาส,สุขังวาตามปีอาธิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคัตขินาโทคัตขินาโมหะคินาอาธิตังชาติยาเชรามาระเนนะโสเกหิปริเทวิหิทุกเขหิโทมานาเซหิอุปายาสิอาธิตันติวะทามิโสตังอาธิตาสัพทาอาธิตาโสตวิยานังอาธิตา โสตสัมผัสโสาทิตโตยัมปิตังโสตสัมผัสสาปัจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตราคคินาโทโทสักคนาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามาณีนา โสเกหิเปปาริเทเวหิทุกเกหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวธามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตต้หาจับกิน